พี่ยาพร้อมที่จะสู้ไปกับทุกคน พี่ยาพร้อมที่จะสู้ไปกับแม่ค้า พี่ยาพร้อม
พี่ยาค่ะ
ที่จะ ทำความดีทำความดีมันอาจจะยาก แต่พี่ยาก็ยังอยากจะทำมัน แล้วพี่ยาก็จะทำความดีไปจนถึงนาทีสุดท้ายของลมหายใจของพี่ยาเลย เวลาที่เหลืออยู่ทั้งหมดนี้จะทำเพื่อคนเดิม พี่ยาก็ยังเป็นคนเดิมพี่ยาคนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนแม้แต่วินาทีเดียวพี่ยาก็ยังเป็นอย่างนี้ตลอดไป พี่ยาก็ยังคงรักทุกคนเหมือนเดิม และจะทำเพื่อคนอื่นเหมือนเดิม ไม่มีอะไรมาทำพี่ยาได้
อันนี้ไหมคะ
ไปเอากะละมังมาเทเลย วันนี้เราจะไม่สนอะไรนั้นเราตั้งหน้าตั้งตาทำความดีเท่านั้น
ครับผมและช่วงจากนี้นะครับเราจะทำการ
โอ้ เปิดหีบ
เปิดกล่องบริจาคช่วยเหลือน้ำท่วมผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคเหนือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้ำเหนือไหลบ่าตั้งแต่ปิงวังยมน่าน
นี่เดี๋ยว
ไหลมารวมกันหา
นี่ผมมานั่งฟังข่าวเช้าใช่ไหม นับได้แล้วคุณคิงตอนบ่าย
ก็เขาจะเอาตื่นเต้น
ช่วงเวลาต่อจากนี้ครับสิ่งที่ท่านเห็นตรงหน้านี้ในกล่องนี้คือเงินบริจาคที่จะนำไปช่วยน้ำท่วมที่จังหวัด
ขอไทย
สุโขทัย เราจะมาดูกันว่ายอดเงินทั้งหมดมีเท่าไหร่ร่วมนับไปพร้อมๆกันกับมิตรแกนนครราชสีมา
และตอนนี้นะครับยอดเงินบริจาคขึ้นมาแล้ว เจ็ดพัน ล้าน
โอ้เยอะไป
โอ้
เดี๋ยวรัฐบาลก็ยืมหรอกบ้า
เหรอ
ยังยังยัง
บอ
ตอนนี้เงินทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนะครับเราจะเอามาไว้ตรงนี้
นี่งานของเราเริ่มรับบริจาคตั้งแต่วัน วันพุธที่ผ่านมา ห้าวัน
ห้าวันเต็มๆนะฮะและวันนี้นะครับ สี่โมงเย็นเราจะรู้กันแล้วนะครับ
ไม่ได้หวย
ว่าเงินจากนี้จะขยายเท่าไหร่ไม่เกี่ยวไหม
อ๋อจะบ้าเหรอ
อันนี้ อันนี้เราร้องเพลงได้แล้วก็ให้เรา
อ๋อตอนร้องเพลงร้องเพลงให้แล้วก็มีทั้งแบบใส่ซองมาให้
แล้วเราก็มาให้
มีมีมาเหมือนกันในซองในซองขออ่านหน้าซองได้ไหมของใครอ่ะ
ฮะ
สามหมื่นบาทซองแรกสามหมื่นบาทครับ
กลับแล้ว
สามหมื่นบาทซองแรกเฮ้ยใครใส่บัตร เอ ที เอ็ม มาวะเนี่ย
เอ่อบัตรบัตรของใครนะฮะช่วยบอกรหัสหลังบัตรให้เราด้วยนะฮะ
แล้วแต่จะกดเหรอ อันนี้ให้มาแล้วแต่จะกดเหรอ
แล้วเราจะรู้รหัสยังไงวะเลย
ไม่ เรายังไม่รู้รหัสนี่ดิ
ไอ้งามไส้ อย่างต่ำๆต้องมีเฉียดเฉียดแสนเพราะซองแรกที่
แน่นอนนะ
ใครบอก
เปิดเมื่อสักครู่นี้สามหมื่น
เฉพาะของบริจาคก็แสนกว่าแล้ว
ของบริจาคนี่เท่าไหร่คุณยิง
แสนกว่า
แสนกว่า
พี่ยาต้นบุญหนึ่งแสนบาท
ครับผมพี่ยานี่เป็นต้นบุญนะฮะหนึ่งแสนบาท
ต้นบุญหนึ่งแสน
น้ำพริกหนึ่งแสนบาท
น้ำพริกหนึ่งแสนบาทแจก
ใช่
อ่า
เราให้ดูว่าเราหยิบมาทุกบาททุกสตางค์เราฉีกเลย
มีมีอะไรไหมมี
ตอนนี้ต้องมีดแล้วฮะ
คัตเตอร์คัตเตอร์
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โหนับเดี๋ยวนับไปพร้อมกันครับ ไอ้คิงมึงอย่าเอาเงินมาใกล้กูนะ
ไอ้ทำไมอะ
กูกำลังช็อตอยู่ช่วงนี้ ไม่ได้เลยกูเนี่ย นับเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
ตอนนี้เงินเดี๋ยวจะหาว่าเรามุกมิบมอมแม็กนะครับ
เอามีดมามีดมีด
ต่อยอดบุญ โอ้คุณคิงนี่สุดยอด
เรื่องการฉีกไม่ต้องห่วงครับถ้าถุงหนาๆผมยังฉีกมาแล้ว
เอาไปเทเลย
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
มีมีเหรียญมีเหรียญมีเหรียญ หมดแล้วนะอ่า
โอ้
โอ้โห
เรามาดูว่ามีอะไรบ้างที่
ครับผม
ทุกคนช่วยกันบริจาคมาในวันนี้เนาะ
ของที่ทุกคนช่วยกันบริจาคมานะฮะ
มีรองเท้า
ตอนแรกพี่ยาตั้งใจว่าจะบริจาคน้ำพริกคนเดียวหนึ่งแสนบาท
ครับ
แล้วพี่ยาเดินออกมาบอก ครูอันว่าพี่ยาจะบริจาคน้ำพริกหนึ่งแสนบาทครูอันก็เลยบอกว่าพี่ยาเราน่าจะทำเป็นกล่องบริจาคและ
ครับ
ให้ทุกคนบริจาคของในนี้มันมีน้ำพริกพี่ยาหนึ่งแสนบาท
น้ำพริกพี่ยาหนึ่งแสนบาทนะ
แล้วก็ซัพพลายเออร์ที่ขายหอมกระเทียม
เป็น ครับ
เฮ้ยตรงนู้นยังไม่ได้รวมเลย ทางไหนยังไม่ พอคือแล้วก็มีอย่างอย่างอย่างไม่รวมนะพี่เอก พอแล้วก็ข้าวสารซัพพลายเออร์พี่ยาที่ขายหอมกระเทียมห้าร้อยกระสอบ
ครับ ข้าวสารห้าร้อยกระสอบกระสอบละห้าโลนะ
อ่าแล้วก็น้ำมัน
น้ำมัน
พืชหกร้อยขวด
แฮปปี้
แล้วก็ไวๆจากซัพพลายเออร์ที่ขายส่งเม็ดมะม่วงให้พี่ยา
ครับ
ห้าสิบกล่อง
ห้าสิบกล่อง
แล้วน้ำดื่มร้อยกว่าแพ็ค
โอเชียนเฟรช
อ่าแล้วก็มีน้ำขวดน้ำขวดเขาเรียกน้ำดงน้ำแดง
อ่า
แล้วก็มีมาม่าพวกก๋วยเตี๋ยวแห้งอีกสี่ร้อยห้าสิบซอง
ครับผม
เป็นซัพพลายเออร์ในโรงงานพี่ยาและอันนี้เป็นเสื้อผ้าของ เอฟ ซี ที่เดินทางมาจากทางบ้านแล้วมาร่วมกันบริจาคนะ
มาบริจาคให้
อันนี้พี่ยารวบรวมได้แล้วทั้งหมดทั้งสิ้นนะเป็นเงิน
เบ็ดเสร็จเลยเบ็ดเสร็จเป็นเงิน
ไม่รวมกับเสื้อผ้านะนี่คือเสื้อผ้าเราไม่คิด
คิดแต่ของคิดแต่ของที่เป็นมูลค่า
สองแสนสามหมื่นสองพันบาท
ปรบมือ
ยังคิดคร่าวๆนะนี่คิดคร่าวๆมันอาจจะเกินมากกว่านี้
ตอนนี้ยอดอัปเดตเลยนะครับ สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าสิบสี่จุดห้า บาท
ครับผม
ขาดอีกประมาณ เนี่ยขาดอีกประมาณ
ครับ
เก้าพัน นิดๆจะสี่แสน
มึง
ประมาณเก้าพัน
เราอยากให้
นิดๆ
เราอยากให้มันเป็นลูกกลมๆ
สี่แสนเลย
เราอยากให้มันเป็นลูกกลมๆ
อีกประมาณหมื่นสี่
มีใครมีใครสะดวกทำกระเป๋าตังค์ร่วงสักสักใบหรือไม่เดี๋ยวผมจะเอาตังค์มาเติมบุญ
ขาดอีก เก้าพัน บาทที่จะครบ สี่แสน พี่ยาจะเป็นคนเติมให้มันเต็ม สี่แสน บาท
เออ
ไอ้เบสนับมา เก้าพัน บาท
อ๋อใช่ใช่
นับเงินมา เก้าพัน บาทของพี่ญาเองอันนี้
เต็มเลยเต็มสี่แสนอันนี้
เป็นลูกกลมๆสี่แสนบาท
เฉียบขาด เฉียบขาดเฉียบขาด เก้าพันมาเลยสดๆ
อันนี้ของเจมด ประสงค์ออกนาม ห้าพันบาท
ห้าพันผู้ไม่ประสงค์ออกนามแต่ว่ายินดีจะออกเงิน
อันนี้ของพี่ญาเติมไม่ได้ทั้งหมด สี่แสนบาทพี่ญาบริจาคทั้งหมดทั้งสิ้น หนึ่งแสนเก้าพัน บาท
อ่า เยี่ยมเยี่ยม
อันนี้เราไม่ได้ทำเอาหน้าแต่เราทำเพื่อสังคม
ครับ
ครับผม